أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับสู่ช่วงของรายการวิจิตรระเบียงศิลป์กันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับที่เราได้ ฝึกหัดนะครับ การเขียนคอร์สในรูปแบบของคอร์สนาซัค ที่ผ่านมานะครับเป็นอย่างไรกันบ้างได้นำไปฝึกเขียนนะครับมากน้อยขนาดไหนในอักษรตัวเดียวนะครับเราได้ ฝึกหัดกันตั้งแต่อาลีฟเลยนะครับตอนนี้เรามาจนถึงที่ตัวอักษรตัวลามเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะสังเกตว่า ในช่วงหลังๆนะครับจะเห็นว่าการเขียนอักษรตัวต่างๆเนี่ยจะเริ่มมีการดึงนะครับดึงอักษรสัดส่วนต่างๆนะครับของอักษรช่วงตัวแรกๆที่เราเขียนนำมาใช้งานไม่ว่าจะเป็น อักษรของบานะครับอักษร ของอาลีฟนะครับอะไรประมาณนี้เริ่มเริ่มนำมาใช้นะครับดึงสัดส่วนส่วนใดส่วนหนึ่งของอักษรบาส่วนใดส่วนหนึ่งของอักษรอาลีฟนะครับเอามาใช้เอามาใช้งานนะครับ ฉะนั้นอักษรเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะ เป็นการเขียนโดยอะไรครับเป็นการเขียนโดยที่เป็นลักษณะของตัวใครตัวมันทั้งทั้งยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าอักษรเลยไม่ใช่อักษรบางอักษรเนี่ยที่เรายังเขียนไม่ถึงนะครับก็คืออักษรตัววาวอย่างเงี้ยนะครับอักษรวาวนะครับมันก็คือเราฝึกเขียนตัวอักษรตัวหัวฟากับหัวกอล์ฟมาแล้วก็เอาหัวมาอย่างเดียว แล้วเราก็ไปเอาหางของรอมามาใส่เห็นไหมครับจะก็ก็จะประกอบด้วยกับหัวฟากับ หางรอ นะครับเอามารวมกันก็กลายเป็นอักษรวาวนะครับอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นที่เราเขียนเนี่ยนะครับ ตัวอักษรเดี่ยวจึงเป็นพื้นฐานนะครับที่ดีที่สุดเลยนะครับในการ ในการเริ่มฝึกปรือของมือของเรานะครับ ทีนี้มาดูวันนี้กันนะครับวันนี้เรา ก็จะมาเขียนกันต่อในอักษรที่มีชื่อว่าอักษร มีมนะครับในอักษรมีมนะครับรูปแบบของมันนะครับถ้าเป็นตัวเดี่ยวจะมีอยู่สองรูปแบบเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเขียนอย่างไรบ้างแบบแต่ในในทั้งสองแบบนี้นะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับมีมแบบที่หนึ่ง มีมมีมตัวนี้นะครับก็จะเป็นหัวแล้วก็หางนะครับ ในลักษณะที่สั้นๆนะครับไม่ได้ยาวอะไร ยืนพื้นเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับจำจำกันได้ไหมครับเท่าไหร่อ่ายืนพื้นอยู่ที่ ครึ่งนุกตอตั้งไปครึ่งนุกตอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทีนี้ ความสูงของหัวนะก็จะไม่หนีห่างจากตัวอื่นๆ นะครับก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณนุกตอครึ่งถึงสองนุกตอประมาณนี้นะครับแต่ในณที่นี้นะครับผมจะเอาสัก นุกตอครึ่งไปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้หัวมันใหญ่มากก็ประมาณนี้ อันนี้คือส่วนส่วนหัวนะก็คือความสูงอ่าทีนี้เรามาดูความกว้าง ความกว้างของหัวเนี่ยมันจะอยู่ประมาณหนึ่งนุกตอหลวมๆนะครับอ่าถ้าวัดอันแน่นๆก็คือเอาหนึ่งนุกตอครึ่งมาเบียดกันนะประมาณนั้นฉะนั้น เอาแค่สักเนี่ยหนึ่งนุกตอพอ นะครับประมาณนี้ อ่ะประมาณประมาณนี้พอนะครับเราก็จะได้ระยะของความกว้างของหัวนะครับหรือว่าความใหญ่ของหัวมัน ประมาณนี้เองนะครับอ่ะทีนี้เราก็ตีกรอบเลย เราก็จะได้อยู่ประมาณนี้ เห็นไหมครับก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งนุกตอแล้วก็สูงนุกตอครึ่งประมาณนี้หัวมีมก็จะ อยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาร่างเส้น โครงสร้างของมันก่อนนะครับโครงสร้างของมันนะครับก็คือให้เราเขียนโค้งคว่ำไปด้านหน้า โค้งจากซ้ายไปไปขวานะครับโดยเอาจากมุมบนมาหามุมล่างขวาแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้ เห็นไหมครับ อ่าก็จะเป็นการโค้งโค้ง โค้งคว่ำนั่นเองนะจากนั้นนะครับ อ่าก็จะมีจะงอยตรงนี้หน่อยนะครับ จากนั้นให้โค้งกลับ นะครับโค้งกลับตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้โค้งเยอะเหมือนด้านบนจะ อ่าแทบจะตรงเลยนะครับก็ตีโค้งกลับมานะครับ เห็นไหมครับจะตรงเลยประมาณนี้แทบจะตรงเลย นะอ่ะต่อไปทีนี้ก็มาหางแล้ว หางเนี่ยความยาวของหางนะครับเราก็จะไม่ทิ้งกับอักษรตัวนี้ อะไรพวกลามกราฟ กอฟพวกนี้รอ จำได้ไหมครับจะอยู่ที่เท่าไหร่อ่าก็จะอยู่ที่ประมาณ สามนุกตอนั่นเองนะครับก็จะไปอยู่ประมาณนี้ สามนุกตอวัด วัดไปเลยสามนุกตอแล้วเราก็ ตีเส้นอาณาเขตของมันนะครับ ทีนี้หางระยะของหางเนี่ย เราจะให้มันลงล่างเส้นมาอีก ครึ่งนุกตอนะครับอ่าอันนี้มัน มันเท่าไหร่สองอ่าตีไปสองนุกตออ่าก็ตรงนี้ก็จะอีกครึ่งนึงก็จะเป็นสามนุกตออ่าเรียบร้อยดินสอผมหักนะครับอ่ะสักครู่ อ่าครับผมก็ ตั้งไปที่ อีกครึ่งนุกตอนะครับ ทีนี้ก็ ลากเส้นเบาๆเท่ากับว่าหางนะครับเราก็จะได้ตรงนี้ ระยะเอ่อ ทีนี้เราก็จะได้ระยะอาณาเขตหรือว่าระยะพื้นที่ของหางมีมนะครับก็คือตั้งแต่หัวตรงนี้นะครับมาถึงตรงนี้ นะครับก็ให้ลากเส้นตรงเลยนะครับตรงก่อน ทะแยงมุมมาหาแบบนี้ อันนี้คือโครงสร้างของอักษรมีมนะครับอ่ะทีนี้มาเขียนกันแบบเต็มดินสอกันนะครับ กินเนื้อที่ก็จะตกอยู่ประมาณนุกตอครึ่งประมาณนี้นะอ่า ให้ นะครับตั้งดินสอให้เต็มนะครับ โค้ง ขึ้นนิดนึงแล้วก็โค้งลงมาเลยแบบนี้ นะครับระยะก็ให้ลงมาที่นุกตอครึ่งประมาณนี้นะครับจากนั้น การที่เราจะกลับมาตรงนี้นะครับ ก็คือจากจุดเมื่อกี้แหละนะให้ลาก โค้งเล็กน้อยนะครับกึ่งตรงเลย กลับมาหาจุดเริ่มของมันตรงนี้ ก็คือมันจะมา จบกันแบบนี้ นะครับเราก็จะได้ในส่วนของของหัวมีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้หัวมีมแล้วนะครับเอ่อเราจะไม่ต่อจากจากจากปลายซะทีเดียวนะครับเราจะมีการถอยกลับมานิดนึงนะครับสักนิดเดียวไม่เยอะนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ นะอ่ะทีนี้ ขอลากเส้นตรงนี้ใหม่นะครับมันก็จะ เข้ามาประมาณนี้นิดนึงนะครับแล้วก็มาหาทะแยงมุมตรงนี้ เห็นไหมครับ อ่าจุดแล้วก็จะ เอ่อขยับเข้ามาข้างในเล็กน้อย นะครับอันนี้นะครับให้เราตั้งตั้งให้เต็มแบบนี้ ให้ปลายดินสอนะฮะ ตั้งนะครับก็คือติดกันกับขอบขอบหัวมีมอย่างนี้ นะครับจากนั้นเราก็ ให้ปัดเลย แบบนี้ อ่าปัดแล้วเราก็วาดแบบนี้นะครับ เราก็จะได้หางมีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แบบนี้อ่า นะครับ จะวาดก็ได้นะครับก็คืออ่าตรงนี้นะครับระยะอยู่ที่สามลูกตอนะครับแล้วก็ ถ้าเราวัดจากระยะ ของของหางเนี่ยมันก็จะใช้ใช้เนื้อที่ประมาณลูกตอหนึ่งนะครับ อ่า เราก็จะวัดไปหนึ่งลูกตอประมาณนี้นะ แล้วก็เท่ากับว่าหางก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ วาดนะครับเส้น เส้นบนเนี่ยให้ให้ให้ตรงเลยนะครับเส้นล่างให้ตั้งดินสอเต็มก่อนทีนึงเพื่อให้รู้ความหนานะครับจากนั้นก็ กลับไปหาปลายแบบนี้แล้วเราก็ระบาย เห็นไหมครับอ่านี่แหละเราก็จะได้ในส่วนของหางของมีมจะปัดหรือวาดก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับแล้วเราก็ปัดแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ ใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่เราจะนำไปใช้นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะไม่ได้ใช้กับหางมีมอย่างเดียว ก็จะถูกนำกับไปใช้กับสระฟัตฮะกัสรอด้วยเช่นกันนะครับก็จะใช้หลักการนี้หลักการเดียวนะครับ เหมือนกันความยาวก็จะตกอยู่ที่ประมาณสามนุกตอนี่แหละนะครับอ่ะอันนี้คืออักษรมีมตัว ตัวตัวแรกหรือว่าแบบแบบแรกนะครับเห็นไหมครับจะ อ่า ไม่ไม่ยากมากนะครับแต่ทีเนี้ย ที่สำคัญน่ะคือเรื่องนุกตอที่เราต้องต้องวัดให้ให้ให้พอดีกับมันนะครับก็คือหัวก็จะอยู่ที่ประมาณถ้าเอาจริงๆก็จะจะถ้ารวมตรงนี้ด้วยรวมจะงอยด้วยมันก็จะตกอยู่ที่เท่าไหร่ นุกตอครึ่งนะประมาณนี้นุกตอครึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเอาช่วงดิ่งลงอ่ะมันก็จะใช้เนื้อที่ประมาณหนึ่งนุกตอไม่กว้างมากนะครับ ลงมาหรือว่าความสูงของหัวมันเนี่ยนะครับตั้งแต่หัวมาจนถึงตรงนี้เนี่ย จะอยู่ที่เท่าไหร่นุกตอครึ่งนะครับก็จะ ได้ระยะความกว้างและความสูงของมันนะครับแล้วก็หางยาวอยู่ที่สามนุกตอเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้มาดูกันอีกหนึ่งรูปแบบ มีมในแบบที่สองนะครับอันนี้จะเป็นมีมแบบหางยาวลงล่างเส้นนะครับโดยดึงอะไรโดยดึงโครงสร้างของอลีฟเลยนะครับมาต่อที่หัวมีมแบบนี้นะครับ ทำอย่างไรมาดูทำเหมือนเดิมครับ วัดนะครับวัดความ ความสูงเนี่ยเอาตรงนี้เลยมาใช้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ ก็คือความกว้างความสูงของหัวนี่แหละ เหมือนกันเลยนะครับมันจะเหมือนกันนะครับก็ให้เริ่มจากอะไรวัดที่ เส้นบรรทัด ครึ่งนุกตอยืนพื้นมาก่อน จากนั้นใช้ส่วนหัวอีกเท่าไหร่ครับ หนึ่ง ครึ่งอ่าก็อีกหนึ่ง นุกตอครึ่งประมาณนี้ นะครับเราก็จะได้ในส่วนของความสูงความกว้างก็ ให้ วัดเผื่อตรงไหนตรงจะงอยตรงนี้มาเลยนะ ก็จะได้เป็น หนึ่งลูกต๊อกับอีก ครึ่งหนึ่งนะประมาณนี้ ก็จะตกอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะได้ในส่วนของเนื้อที่ของส่วนหัวมันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ในกรอบนี้ นะอ่ะทีนี้ร่างเบาๆนะฮะ ดิ ขึ้นก่อนแล้วก็ดิ่งลงมาแบบนี้ นะครับจากนั้นอันนี้หางจะ ในรูปแบบของตัวที่สองนะครับหางจะลงล่างเส้น ลงล่างเส้นมานะครับฉะนั้น ทำยังไงลงล่างเส้นพอมาถึงตรงนี้ก็ลงเลยเปล่าเปล่าไม่ใช่นะครับจะต้องมีการ กลับคืนให้ให้ให้ได้หัวก่อนก็คือ ปกติเราเรากลับมาเห็นไหมครับหัวมีมเนี่ยเรากลับมาหาจุดเริ่มของมันแล้วเราก็ตั้งหางใหม่ เพื่อที่จะเขียนหางใหม่ตั้งดินสอใหม่ แต่ของมีมลากหาง ต่อเนื่องลงล่างล่างเส้นเท่ากับว่าเหมือนเราจะกลับตรงนี้เหมือนเราจะกลับมาที่หัวแต่เราไม่ไปเราโค้งคว่ำลงมานะครับ ให้เนื้อที่หรือว่าระยะการตีโค้งก็จะตกอยู่ที่ประมาณสองนุกตอนะครับก็วัดจากข้างบนเอาแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวเนื้อที่มันไม่พอนะครับ ก็ประมาณนี้สองนุกตอก็จะตกอยู่ประมาณนี้ นะครับ ตีไปเลยก็ประมาณนี้อ่าเห็นไหมครับจากนั้นลงล่างเส้นมาประมาณ อาลิฟก็คือที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ก็คือโครงเราจะดึงโครงสร้างของอะไรมาของอาลิฟมานะครับฉะนั้นตัวอาลิฟมีความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ อ่าอยู่ที่สี่นั่นเองแล้วก็วัดไปเลยที่เท่าไหร่ครับกี่นุกตอ สี่นุกตอฉะนั้นมันก็จะลงมาถึงช่วงประมาณนี้ มันก็จะลงมาประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้เราก็ให้ทำการ ตีระยะ ตรงนี้ อ่าเราก็จะได้อ่าพื้นที่ของมันนะครับ ประมาณนี้นะแล้วเราก็ ตีโค้งลงมาเลยนะครับ ประมาณนี้นี่คือโครงสร้างหรือว่าลักษณะของ มีมแบบที่สองนะครับอ่ะทีนี้มาเขียนกันแบบเต็มดินสอดูนะครับ เริ่มจากด้านบนเลยนะครับ แบบนี้ โค้งขึ้นแล้วก็โค้ง โค้งลงมาแบบนี้นะครับด้วยกับระยะ ประมาณนุกต่อครึ่ง นะครับจากนั้นให้ทำการโค้งคว่ำนะครับ ลากตรงนี้ดูนะครับให้ทำทำการโค้งคว่ำ ลงมาจุดนี้ นะครับขนานไปก่อนแล้วก็ลงมา จุดนี้นะก็จะเป็นแบบนี้ โค้งคว่ำ แบบนี้ เห็นไหมครับอ่า นะครับ ขอซ้ำอีกทีหนึ่งนะ ก็จะเป็นแบบนี้โค้งคว่ำโค้งคว่ำนะครับอย่างที่บอกก็คือมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ ประมาณสองนุกตอใช่ไหมอ่าประมาณนี้ ในที่ก็ประมาณอยู่ที่สองนุกตอนะครับทีนี้เราก็ยกอาลีฟมาต่อจากตรงนี้เลยยกอาลีฟมาต่อตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ลากตรงลงมานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ยกอาลีฟลงมานะครับแบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ มีมในแบบที่แบบที่สองนะครับ อ่าแบบนี้นะครับหางเลอะนิดหน่อยนะครับปลายไม่แหลม อ่าปลายไม่แหลมแล้วเราก็ ลบเพื่อเลือกแต่งนิดหน่อยนะครับ อ่ะก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับเราได้อักษรของมีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเห็นว่าอักษรในส่วนด้านบนนะครับ ในส่วนด้านบนเนี่ย จะ เขียนเป็นไงครับ จะเขียนเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนด้าน หางนะครับก็จะมีความแตกต่างนะครับก็คือจะเขียน สองรูปแบบนี้จะอยู่กึ่งๆบนเส้นนะครับแล้วก็แบบที่สองจะลง ลงล่างเส้นไปเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอักษรมีมทั้งสองรูปแบบนะครับเราจะเห็นว่า รูปร่างหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเรามาดูกันอย่างละเอียดนะครับส่วนที่เป็นหัวจุดเริ่มเนี่ยการเริ่มของมันเนี่ยจะเท่ากันและเหมือนกันเลยนะครับต่างกันตรงที่การ ลากไปเป็นหางการลากเส้นที่ต่อเนื่องไปเป็นหางนั่นเองที่ที่จะมีความแตกต่างกันในตรงนี้ มีมทั้งสองรูปแบบครับก็ต้องขอฝากนะครับเอาไว้นะครับฝึกเขียนเยอะๆนะครับวัดนุกตอทุกครั้งที่เขียนนะครับอินชาอัลลอฮ์เราก็จะเขียนได้อย่างถูกต้องและสวยงามก็ต้องฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ต้องขอจากลาทุกๆท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์